สวัสดีครับผม วันนี้เอารถคลิก ร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวแรก หัวฉีดตัวแรกครับผม ปีห้าห้าครับคันนี้ ร้อยยี่สิบห้า เครื่องทนนะครับรุ่นนี้ตัวแรก รถบ้านมือเดียวครับผม ข้อมูลทุกอย่างที่เราพูดไปนะครับรับรองเป็นข้อมูลถูกต้องข้อมูลจริงนะครับ ถ้าไม่ติดถูกต้องรับผิดชอบซื้อคืนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้รถจดพฤศจิกายนห้าห้า รถบ้านมือเดียว ตรวจสอบแล้วว่าเครื่องดีศูนย์ดี ขี่ปล่อยมือได้แน่นอน แต่สีก็มีซีดบ้างนะครับสิบกว่าปีแล้วครับ ตอนนี้พฤศจิกาห้าห้า สิบสามปีแล้ว เป็นร้อยยี่สิบห้าตัวแรก ล้อซี่ลวด ซี่ลวดอะไรล้อก็ยังสวยอยู่นะครับผม ยางก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สติกเกอร์เราติดให้ใหม่นะครับมาถึงซีดเลยครับผมติดสติกเกอร์ให้ใหม่ เบาะก็หุ้มให้ใหม่เรียบร้อยไม่มีขาดตอนนี้สวยเลยครับตอนนี้ถือว่าสวยนะครับ ส่วนมากรถสิบกว่าปีแล้วสีมันก็จะซีดนะครับอย่างกันตกก็ยังมีร่องรอยซีดๆหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรไม่มีล้มชนหนักแน่นอน สภาพล้อหลังก็ยางก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญก็คือเครื่องดีศูนย์ดี หม้อน้ำไม่รั่วตรวจสอบให้หมด ท่อเดิม ไม่ได้ผ่านะครับ คันนี้เป็นป้ายปทุมธานีนะครับ ปทุมธานี รถไม่ช้ำนะครับไม่ใช้อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนี้ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ โช้คก็สภาพยังดีไม่รั่วซึมตรวจสอบให้หมดแล้วครับ ส่วนชุดข้างนี้เม็ดสายพาน ตรวจสอบให้แล้วยังสภาพยังดีเลยนะครับยังใหม่ๆลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนเองนะครับเปลี่ยนมาไม่นาน น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเราเปลี่ยนให้หมดนะครับ ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลย เครื่องอะไรก็ไม่เยิ้มนะครับตรวจสอบให้หมดสติ๊กเกอร์ติดใหม่นะครับ ใต้เบาะก็ยังสวยอยู่นะครับถือว่าใช้ได้สิบกว่าปีแล้ว ไม่ช้ำไม่ ไม่มีขี้โคลนไม่มีสนิมอะไรนะครับ และสำคัญไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับตรวจสอบให้หมด ถ้ามีจมน้ำมีสนิมเอามาคืนเลยนะครับซื้อไปเอามาคืนได้ ตรวจสอบให้หมดทั้งคันนะครับ ส่วนชุดสีก็มีริ้วรอยบ้าง รอยรอยขูดขูดขีดขีดนิดหน่อย ครับผม เดี๋ยวให้ดูไมค์นะครับ ไมค์ตอนนี้จะซูมให้ดู ทำไม ทำไมไม่เห็น
สองเก้าหนึ่งสามแปด
ได้ไหมสองเก้า
หนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปดสะท้อนแสง ใช้จริงก็อาจจะมากกว่านี้หน่อยนะครับอาจจะมากกว่านี้ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้เราเปิดราคาขายที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับมกรา หกเก้าโอ้ใกล้จะขาดแล้วเดือนหน้า มกราหกเก้าเล่มเขียวชุดโอนครบ ครับผมเปิดราคาขายที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ใครสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง เล่ม ชุดโอนครบเลยนะครับขอบคุณครับ